สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับตู้ผ้าเนี่ย เอ่อพอเวลาเราเอาผ้ามาแขวนไว้นานๆโดยเฉพาะถ้าเป็นหน้าฝนนะครับมันจะมีกลิ่นเหม็นอับนะครับเหม็นอับในตู้เนี่ยเราพอเวลาเราเอา เสื้อผ้ามาใส่มันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการเอ่อ ขจัดกลิ่นเหม็นในตู้เสื้อผ้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำอุปกรณ์ของเราก็ต้องมีนี่นะครับขวดขวดน้ำขวดแบบไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีเขียง มีมีดแล้วก็มีลูกมะกรูดนะครับมะกรูดเนี่ยจะถ้าเป็นลูกใหญ่ๆก็ดียิ่งดีนะครับแต่พอดีผมมีแต่ลูกเล็กก็เลยเอาลูกเล็กนะครับแล้วก็มีถ่านนะครับ อ่ะมาดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นเราต้อง เจาะขวดก่อนนะครับ อ่าเจาะบนนี้เลย อ่าจะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาถ่านใส่ลงไป ก็เอาไปประมาณเท่านี้พอนะครับแล้วจากนั้นเราก็เอามะกรูด อันนี้ลูกเล็กก็ผ่า เป็นซีกเดียวสองซีกแบบนี้นะครับถ้าเป็นลูกใหญ่ก็ผ่าแบ่งเป็นสี่นะครับ อ่านี่แบบนี้เลยครับ อันนี้แล้วเราก็เอามาใส่ ในนี้นะครับ อ่าอันนี้นะครับอ่าแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ตู้เสื้อผ้ากันเลยนะครับ อ่านี่ครับเอ่อเราได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็เอามาตั้งตั้งในตู้เสื้อผ้านะครับ ตั้งไว้มุมไหนก็ได้นะครับเอ่อมุมข้างในก็ได้อ่าแต่เดี๋ยวผมตั้งให้ผู้ชมดูก็ตั้งไว้แบบนี้นะครับ ไอ้แล้วถ่านมันจะดูดซับกลิ่นนะครับแล้วก็กลิ่นมะกรูดเนี่ยมันก็จะปล่อยออกมา มาทำให้เอ่อตู้เสื้อผ้าเนี่ยกลิ่นอับหายไปนะครับ แล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่เลย อันนี้เราเอา มะกรูดออกก่อนอันนี้เราอันนี้คือสบู่นกแก้วนะครับ แล้วแต่ผู้ชมถ้าผู้ชมชอบกลิ่นไหนก็ไปซื้อกลิ่นนั้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ นี่เราก็แกะสบู่ออกมา นี่ครับ อ่าสบู่เนี่ยอ่าคุณสมบัติของสบู่เนี่ยเขาอ่าพอเวลาอากาศร้อนเนี่ยเขาก็จะปล่อยกลิ่นออกมาละลายแล้วปล่อยกลิ่นออกมานะครับแล้วเขาก็จะไป อ่ากำจัดกลิ่นเหม็นอับในตู้นะครับอ่านี่นะครับเราก็ใส่ไว้ใส่ไว้แบบนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ